สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Bathtub War นะครับ ชื่อเก่าเขาชื่ออะไรนะ The Camera vs Bad Hub หรือ Skibidi อะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้คราวนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็เป็น Bad Hub War ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าผมได้ติดตาม map นี้ตั้งแต่เขาเปิดแรกๆนะครับอ่ะหลักๆเลยครับ map นี้ แก๊งพระเอกตีกับผู้ร้ายครับแค่นี้แหละ Camera vs แก๊ง Skibidi Toilet นะครับ คราวนี้ผมก็เริ่มแรกนะครับ เราจะเลือกทีมว่าเราจะเป็น Cameraman หรือแก๊ง Skibidi นะครับ ผมขอเลือกเป็นฝ่ายพระเอกนะครับ หลังจากที่เป็นผู้ร้ายมานานนะครับ นี่ครับไปกันเลย เข้ามานะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ unit เขาเรียกว่าตัวที่เราเลือกได้แต่แรกนะครับ เราก็จะมีนะครับพวกแก๊งฟรีนะครับเนี่ยครับเขาจะเขียนไว้ครับ ตัวไหนที่ใช้ได้นะครับ ที่เราแปลงได้นะครับ ก็จะมีบอกครับฟรีฟรีอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเงื่อนไขเราถึงครับ ตอนนี้ผมได้กลับมาเล่นนะครับ ก็ฆ่าไปทั้งหมด 274 แต้มนะครับ ได้มีแต้มตอนนี้ครับ ก็จะเลือกตัวที่เงื่อนไขต้องถูกต้องนะครับ เช่นตัวนี้ก็คงไม่ได้นะครับ อัน25 คิวได้อยู่ อันนี้ฟรีเลือกได้ครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับ นอกนั้นเป็นตัวที่ใช้ตัง Robux ซื้อนะครับ อันนี้ 5,000 คิวนะครับ เดี๋ยวผมลองกด E ให้ดูนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามา map นี้นะครับ เอ้าทำไมไม่ขึ้นล่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่ขึ้น ผมจะดู Robux ไงครับ ไม่ได้แฮะ ตัวนี้เท่สุดเลยครับนี่ <laughs> มันอะไรกันเนี่ย นี่ครับ นี่อลังการงานสร้างครับ ตัวใหญ่ใหญ่นะครับ ผมบอกไว้ก่อน อันนี้ก็นี่ครับ เงื่อนไข 300 คิวครับ นี่ผม 276 นะครับ ตัวครั้งที่แล้วผมใช้ตัวนี้ครับ 200 คิวใช้ได้ นี่ครับ อันนี้ก็ลำโพงครับ ท่าเต้นของตัวนี้ก็คือเป็นเหมือน orange นะครับ เขาเรียกอะไร orange dance เหรอ ท่าเต้นแบบงอเข่าอะครับ นี่ 40 คิวนะครับ อันนี้คือเอามาให้ดูครับ นี่ไททัน โอ้ลิ้นพันขออภัยครับ ไททันคอกแมนนะครับ ถ้าเรากด เอ๊ะ มันจะมีทำไมไม่ขึ้น Robux แจ้งว่าใช้เท่าไหร่นะ ไม่แน่เดี๋ยวผมอาจใช้ Robux ซื้อนะครับ แต่มันเหมือนว่ามีจำกัดนะครับ เห็นไหมเนี่ยจำกัดว่าใน map หนึ่งเนี่ยที่ต่อสู้ครับ จะใช้ได้จำกัด 1 ตัวถึง 3 ตัวนะครับเนี่ยไททัน3ตัว ไททันพรีเมียม3ตัว แล้วก็ไททันที่แข็งแกร่งสุดคือน่าจะเป็นตัวสุดเท่ตัวนั้นนะครับ มันยังกันเรื่องการ์ตูนเรื่องอะไรนะ กันดั้มเหรอ นี่ตัวนี้ครับ โอ้วิ่งช้านี่ครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยสุดเท่จริง ใช้ตัง Robux เท่าไหร่ Mega Titan ดูสิทำไมไม่ขึ้นแฮะ bug เปล่าเนี่ย ผมเลยไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับร้อยอันนี้550 Robux ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ใครที่อยากแปลงได้ทันทีนะครับ ไม่อยากเก็บคิวก็ซื้อเลยนะครับ <laughs> นี่ครับมาไปกันเลย เดี๋ยวผมจะ ไปใช้ตัวที่ผมเข้าเงื่อนไขนะครับ ที่แบบค่าได้ไม่ใช่ค่าได้จำนวนคิวผมถึงนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ อันนี้70 Robux นะครับ ไม่น่าอันนี้ 1,500 คิวยังไม่ถึงนะครับ ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เข้ามานานครับ คงใช้ตัวเดิมอ่ะ200 คิว ไปเลย อันนี้ก็คือจะเล่นให้ดูนะครับเราก็เป็นฝั่งพระเอกนะครับ มาไปแล้ว ปืนลำแสงผมก็กด1นะครับ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ไหนล่ะ โอ้ยดำดบเย็ดเย็ดเหรอ เอ้ยหลบ โอ้มันเร็วจริงๆเลยเว้ย เฮ้ยเข้ามาช่วยแล้ว นี่ครับ แบบนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เข้าไปคือใส่เลยนะครับ ไปด้วย ไปไหนอ่ะ อ๋อ ยิงบักนู่นเหรอ นี่ ยิงดัก reload อยู่ ยิงดัก ยิงดัก ไม่ได้แต้มเลยตายครับ เจอลูกพี่ ลูกพี่ว้าไปไหนอ่ะ ลูกพี่ โอ้ลูกพี่ว้าไปนู่น <laughs> โคตรเท่จริงๆ นี่ครับ ใครที่แบบ เปิด เอ้ย อะไร โอ้ ใครเตะค่อย ไปต่อครับ ใครที่แบบ เกลือรับประทานอย่างเช่นผมนะครับ เกลือ map Tower Defense นะครับ ผมก็จะมา map นี้แหละ ก็จะเก็บคิวไปเรื่อยนะครับ ถ้าใครไม่อยากใช้ Robux ซื้อเก็บคิวก็ได้ครับ ฟันหน้าเลยครับ ได้แต้ม1คิวครับ เฮ้ย อะไรนี่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ บักไหน โอ้ บังอาจ ฟันหน้าเลย ฟันหน้าเลย เอาไม่ตาย โอ้ ตาย คุณตาย เอ้ย โดนผู้เล่นฆ่าครับ โอ้โห ไปต่อครับ ได้แต้มเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวผมเช็คก่อน ถ้าเราเช็คสกอร์นะครับ จะอยู่ด้านขวาบนนี่ครับ กด Tab เช็คได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมักนี่อีกแล้วเหรอ เออไม่ใช่พวก อันนั้นอีกแล้ว เขาเรียกอะไรไอ้ตัว toilet ที่แบบ จรวดนะครับ ผมเอาปืนไปก่อน ไปต่อครับ โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย บักนี่อีกแล้ว สนุกเนอะยิงดัก โอ้โห เออยิงดัก <laughs> ยิงไม่โดน ยิงยากมันเร็วจัด ไม่เป็นไรครับ เราเก็บ อ๋อ โอ้โห missile แก๊ง toilet รู้สึกพระเอกจะเสียเปรียบนะครับพระเอก เป็นตั้งพระเอก ยิงหรือสะกิดวะนะ โอ้โห ข้างบนอีก ไม่น่าทำไมตายไปโดน ขีปนาวุธหรือ missile ทิ้งระเบิด โอ้โห สนุกสนานจริง เอ๊ะ อันนี้ตายเหรอ โอ้โห ชาติไหนจะโดนเนี่ยไม่เป็นไรครับ เราใช้มีดก็พอ ถ้าเราจะกดใช้นะครับเราก็กดแบบเลข3นี่ฟันหนึ่งทีโอ้โหฟันก็ไม่โดน เราเอาตัว สูสีดีกว่าครับ สูสีตัวไหน ตัวนี้นะครับ เอา Toilet เหรอ Skibidi Toilet เหรอนี่ฆ่าไปหนึ่งครับเราก็เก็บคนที่สูสีแล้วนะครับไอ้คนที่แบบ เขามีแต้ม kill เยอะเขาก็เลือกตัวดีๆได้นะครับก็อย่าไปสู้เขานะเพราะว่า เลือดเยอะครับกับดอกเดียวตายครับเราต้องพึ่งเพื่อนคนที่เขาแบบมีตัง Robux ซื้อนะครับโอ้โห G-Man เอ้ยขอยิงไกลๆหน่อย ถ้าเรายิงปืนนะครับถ้าใช้อาวุธประเภทยิงผมก็ต้องกดเลื่อน เฮ้ยเพื่อนปะเนี่ย Toilet เหรอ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  โอ้โหเลือดเหลือนิดนึง ลูกพี่ลูกพี่สู้มันลูกพี่ โอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห ปิงเปล่าเนี่ยโอ้โหลูกพี่ไม่ขยับเลยตายแล้วเหรอ เดี๋ยวผมใช้มีดนะครับก็สลับกด3แล้วก็มันก็จะฟันนะครับแฮก กด3จะฟันแบบนี้ครับ ฮึบฟัน ไม่ ฮึบฟันเลย ฮึบ สนุกสนานกันใหญ่นะครับฮึบโอ้โหจะ <laughs> เอบโอ้ย <laughs> นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับถ้าใครอยากสนุกสนานแบบนี้ก็เข้ามาเล่นได้นะครับ <laughs> แนวก็จะเป็นแบบนี้ครับไม่มีอะไรมากคือเข้ามาตีกันแค่นั้นครับ อยากโหดก็ต้องใช้ Robux ซื้อนะครับเพราะว่าถ้าเก็บแต้ม kill ก็จะนานพอสมควรนะครับ ขอยิงแล้วกันครับ เลื่อนผมเลื่อนมา โอ้โห ฆ่าตัวน้อยแล้วกัน ขนาดตัวน้อยนี่มันไม่น้อยนะเนี่ย โอ้ยิงไม่โดน ใช้มีดฆ่าไป ยิงไม่หน่อยลูก ฮึบหวด โอ้ยหวดไม่โดนแต่ผมก็ตายครับ หวด อันนี้ไม่รู้เป็นคนหรือบอทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ โอ้โหมาปะทะอะไรตรงนี้ครับโอ้โหโจจีแมนนะครับตายไปละ ในแต้มเท่าไหร่ละถึง300ยังโอ้ยแต้มเดียว อ่ะ300ผมจะได้ปลดล็อกแบบ รถยนต์ได้นะครับเฮ้ยขอมีส่วนร่วมหน่อย สู้มัน ตายแล้วเหรอ นี่ครับเป็นยังไงบ้างถ้าใครอยาก ปะทะแมปนี้นะครับเข้ามาเล่นได้นะครับหลักการไม่มีอะไรมากตีกันแค่นั้นครับ มาเดี๋ยวผมปลดล็อกหน่อยขอปลดล็อกหมัดแก้แค้นแก้แค้นได้ขนาดไหนเนี่ย โอ้ยอมเลยอะ น่าจะมีล็อกเป้าเลย <laughs> ฟันยังไงก็ไม่โดนนี่ ผมต้องรอคูลดาวน์อีก อาศัยวิ่งชนเหรอ หวดโอ้ไม่ตายหวด หวด หวด โอ้ไม่ได้ assist เลยมันน่าจะมี assist ให้ยิงเลยโอ้โหตัวบักใหญ่เลยเว้ย ขอใช้ปืนครับ ดีบดีเบอดีบดีเบอ โอ้ย ได้แต้มไหมเนี่ย303เดี๋ยวกลับล็อบบี้ก่อนนะครับ กด X เข็มไหมไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย มันต้อง เดี๋ยว ไปตายก่อนครับเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตัวใหม่ มาไปกันเลยครับ ใช้หมัดนี่แหละ โอ้ยวิ่งช้าจัด นะ เฮ้ยเราไปใส่ข้างบนดีกว่าครับ ไอตัวลอยๆนี่กับไอตัวเร็วๆนี่ฆ่ายากไป ไปลูกพี่ ลูกพี่สวานลุย ไปตีแก๊งทอยเล็ตดีกว่าครับ มาละมาละ หวดนี่เก็บแต้มอย่างนี้นะครับ หวด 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 เอ้ยเอ้ย มันทอยเล็ตอะไร เอ้ย ไปล็อบบี้กัน มาไปล็อบบี้ครับได้ปลดล็อกมาแล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปผมไอ้แต้มคิว300ละ มาอยากเท่มั่งอันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้มั่งนี่ ทำไมไม่บั๊กเปล่าหรือปิงทำไมไม่ขึ้นวะ ไม่ขึ้นจำนวน อ๋อ500คิวขึ้นแล้วต้องดูใกล้ๆนี่เอง ป่ะ เหมือนจะเร็ว กระสุนระเบิด ซ้ำเนี่ยนะซ้ำเนี่ยนะครับ โอ้ อ่ะแล้วปืนรถเป็นยังไงครับ อ๋อปืนรถเอ้ย ยิงปืนกลครับ โอ้ยเฮ้ยไม่เอาเว้ย โอ้ยิงหนักเกิน ลูกพี่ ทีวีแมนช่วยผมหน่อยเอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเห็นไหมนี่เขาใส่กันอยู่นี่เฮ้ยใครอยู่ข้างหลังโอ้โหอยู่บนฟ้าอีก เฮ้ย ไปไป โอ้ไททันสปิเกอร์แมนก็อยู่ใกล้กันสิครับ ท่านไปโซโล่นั้นท่านก็ลุมเดี๋ยวครับ โอ้โหลูกพี่โดนลุมแล้วลูกพี่ เอ้ยคุณตายเอ้ย เรียบร้อยครับนี่ครับเป็นไงบ้างครับ นี่ครับแบบนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มันมีเร่งความเร็วไหมนี่ ปืนลดกระสุนระเบิดดีกว่า เอาอีกทีครับเอาอีกที <laughs> ไม่แน่เดี๋ยวผมอาจใช้ Robux ซื้อนะครับก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับตุ่ม โอ้โหมันแก๊งผู้ร้ายคลองนี่วะ เฮ้ยนี่ ดอมดอมเย็ดเย็ดหรือไม่เอา ไม่เอาเว้ยไม่เอา ดอมดอมเย็ด โอ้ยลูกพี่ไททันทีวีแมนไม่ช่วยเลยเนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับแบบนี้ มาเล่นให้ดูนะครับใครที่ อยากเป็นตัวไหนนะครับก็ทำการซื้อเอานะครับ เพราะถ้าเก็บแต้มคิวก็คงนานนะครับ ผมเพิ่งเก็บไอ้324เองครับนี่ครับ นี่ครับนี่มีหมดครับ อันนี้มันโอ้โหอันนี้มัน ตัวอะไรเนี่ย <laughs> เอ้ยยังกับอีวานเกเรียนดูครับ เก็บตั้ง 50,000 คิวใครจะไปเก็บได้วะเนี่ย นี่ครับตัวนี้ครับสวยสวยครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแมปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับผม
ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ